เมื่อไหร่ควรจะเชิญซินแสมาจัดฮวงจุ้ยคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอ๋จากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับหลายๆท่านนะครับที่สงสัยว่าเอ๊ะเราควรจะเชิญซินแสมาจัดบ้านเราในช่วงไหนดีแล้วก็ตอนไหนดีนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับหลักการในการเชิญซินแสหรือว่าขอคำปรึกษาจากซินแสนี่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่3ช่วงใหญ่ๆนะครับ1คือเริ่มตั้งแต่ช่วงของการเลือกที่อยู่อาศัยเลยนะครับหรือว่าบริษัทห้างร้าน 2 ช่วงของการออกแบบ อันนี้ก็สามารถที่จะเชิญซินแสมา ให้คำปรึกษาได้และ 3 ช่วงของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮวงจุ้ยต่างๆภายในบ้านของเรานะครับ3ช่วงนี้มีความสำคัญแตกต่างกันนะครับเรามาดูช่วงที่1คือช่วงของการเลือก ช่วงของการเลือกนี่นะครับถ้าใครสามารถทำได้นะครับให้ซินแสไปเลือกตั้งแต่ทำเลที่ตั้ง นะครับเราก็จะได้เรื่องของประโยชน์มากที่สุดเลยเนื่องจากว่าซินแสเองเขาก็จะดูเรื่องของเป็นไงครับ ทำเลที่ตั้งชัยภูมิภายนอกภายในสอดคล้องเหมาะสมกับกิจกรรมกับวัตถุประสงค์ ในสิ่งที่เราจะไปดำเนินการเช่นถ้าเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยก็ต้องเหมาะสมกับการใช้เป็นที่อยู่อาศัยถ้าใช้เป็นเรื่องของห้างร้านต่างๆนะครับก็ต้องสอดคล้องกับเรื่องของการรับพลังที่ดีสิ่งแวดล้อม สำหรับการที่จะทำห้างร้านต่างๆรวมถึงซินแสเองเนี่ยเขาก็จะมีการพิจารณาหรือว่ากำหนดวัดทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสม ที่จะได้รับพลังงานนะในแต่ละยุคนะได้อย่างมากที่สุด เช่นถ้ายุคปัจจุบันเป็นยุค8ซินแสก็จะดูว่าเอ๊ะแล้วยุคนี้เนี่ย ทิศทางไหนถึงจะได้รับพลังงานที่ดีมีโอกาสที่อยู่แล้วจะเจริญรุ่งเรือง รวมถึงต้องดูไปอีกยุคหน้าด้วยนะครับว่ามันใกล้จะถึงยุค9แล้วนะอีกปี2ปีเนี่ยแล้วยุค9เนี่ยพลังงานเข้าไหม นะครับตำแหน่งนั้นสอดคล้องเหมาะสมไหมควรอยู่แล้วจะเรียกว่าสมพงษ์กับพื้นที่หรือว่าทำเลนั้นไหม อันนี้เนี่ยถ้าดูได้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยดีที่สุดนะครับ หลายท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอในทางฮวงจุ้ย ในทางฮวงจุ้ยเชิงชัยภูมินะครับก็ยังถือว่า เรื่องของทำเลที่ตั้งเนี่ยตำแหน่งเดียวกันเนี่ย อาจจะได้เรื่องของพลังที่ใกล้เคียงกันแต่ในทางฮวงจุ้ยพลังทิศทางนะครับ บ้านสองหลังที่ติดกันในโครงการเดียวกันเนี่ยบ้านหลัง A กับหลัง B เนี่ย ในกรณีที่ประตูอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาประตูอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันเนี่ย ทิศทางเดียวกันของบ้านตำแหน่งเดียวกันของบ้านนะครับ อาจจะส่งผลแตกต่างกันฟ้ากับดินเลย บ้านหลัง A ประตูอยู่ด้านซ้ายอาจจะได้รับพลังงานที่ดีในยุคนี้และยุคถัดไปอยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองบ้านหลัง B ถ้าประตูอยู่ด้านขวานะครับอาจจะส่งผลเสียได้พลังร้ายๆใครอยู่ก็เป็นไงครับมีปัญหามีโรครุมเร้า เรื่องของธุรกิจก็ไม่ดีการงานก็ไม่คล่องเก็บเงินก็ไม่อยู่เห็นไหมครับบ้านสองหลังติดกันนะประตูอยู่ด้านซ้ายและด้านขวา ก็มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานจากพลังทิศทางเนี่ยที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเรามีโอกาสนะครับให้ซินแสไปดูบ้านที่เราถูกใจแล้วเนี่ยว่าหลังนี้เป็นอย่างไรทำเลดีไหม location ดีไหมพลังที่ได้สิ่งแวดล้อมดีไหมทิศทางถูกต้องเหมาะสมไหมที่สำคัญนะครับยังสามารถดูได้เพิ่มได้ว่า มันสอดคล้องเหมาะสมกับดวงของเราไหมของคนในบ้านไหม ฟังก์ชันในการจัดในห้องในตำแหน่งต่างๆเนี่ย มันดีไหม นะครับถ้าทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้บ้านที่ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยก็มีมากการปรับแก้ก็น้อย ดังนั้นนะครับถ้าเลือกได้นะเลือกเชิญซินแสไปตั้งแต่ เริ่มต้นในการเลือกทำเลเลือกที่ตั้งเลือกอสังหาเลือกที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะต่อมาช่วงเวลาที่2คือช่วงเวลาของการออกแบบ ช่วงเวลาของการออกแบบเช่นถ้าเราเลือกไปแล้วเรามีที่ดินของเรา เรามีทำเลของเราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอยู่ในขั้นตอนของการออกแบบตั้งแต่เรื่องของการออกแบบก่อสร้างเลยนะ ออกแบบว่าเอ๊ะเราออกแบบบ้านออกแบบอาคารร้านค้า ตำแหน่งนี้เป็นอย่างไรก็เชิญซินแสไป ใช้ในการที่เรียกว่าไปวัดเรื่องขององศาได้ด้วยว่าตำแหน่งไหนควรจะเป็นประตูตำแหน่งไหนควรจะเป็นห้องทำงานควรจะเป็นห้องนอนควรจะเป็นห้องน้ำควรจะมีบันไดอยู่ตรงไหนนะครับควรจะตั้งน้ำพุหรือว่าการเสริมการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณตรงไหนนะครับอันนี้เนี่ยซินแสเขาก็จะให้คำปรึกษาได้นะครับอย่างถูกต้องในขั้นตอนของการออกแบบ รวมถึงในขั้นตอนของการออกแบบนี้นะครับนอกจากจะให้คำปรึกษาในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานในแต่ละห้องตำแหน่งของประตูที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะแก้ไขไปได้ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนการก่อสร้างเพื่อหลีกเลี่ยงเลยครับไม่ต้องทุบรื้อ แล้วก็มองข้ามช็อตไปได้ด้วยว่าในอนาคตพลังที่ดีจะเข้ามาในช่วงปีไหนนะครับแล้วควรจะตั้งรับในเรื่องของประตูต่างๆนะหรือว่าช่องเปิดต่างๆไปรับพลังงานจากสิ่งแวดล้อมอยู่ในตำแหน่งไหนดีที่สุดนะครับ ยิ่ง อาจารย์ที่เขาสามารถที่จะ พิจารณาหรือว่าคำนวณเรื่องของตำแหน่งที่เป็นมงคลได้ยิ่งมากยิ่งดีก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทำให้สถานที่นั้นๆเนี่ยได้รับพลังงานจากสิ่งแวดล้อมมากที่สุดนั่นเองนะครับ รวมถึงเรื่องของการออกแบบเนี่ยยังสามารถออกแบบในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกกับตัวผู้อยู่อาศัยถูกโฉลกกับบริษัทห้างร้านต่างๆได้อีกด้วยนะครับเพราะในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเราใช้ทั้งหมดคือ5ธาตุ 5ธาตุเนี้ยเขาก็เรียกได้ว่าจะมีพลังที่ส่งเสริม ในแต่ละบุคคลเนี่ยแตกต่างกันไป ตามแต่ละดวงของแต่ละบุคคลตามแต่ละทิศทาง ของแต่ละบ้านนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะผนวกเข้าไปผสานเหมือนการออกแบบ และในช่วงการออกแบบเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ ในช่วงที่สถาปนิกเองออกแบบห้องต่างๆฟังก์ชันต่างๆเราสามารถที่จะหยิบจับเรื่องของสีในทางฮวงจุ้ยเข้าไปเสริมเข้าไปเติม อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีอีกช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่ 3 คือช่วงของการปรับปรุงต่อเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลง อันนี้สามารถทำได้หลากหลายนะครับ เช่นในกรณีที่เราอยู่บ้านไปแล้ว เรารู้สึกว่าเอ๊ะบ้านของเรามันเก่านะครับ มันทรุดโทรมมีรอยแตกร้าวเยอะ เราจะต้องทำการปรับปรุงในเรื่องของการทาสีใหม่ก็ดี หรือว่าการซ่อมแซมแก้ไขก็ดี เราก็สามารถที่จะเชิญซินแสไปดูได้ เรียกได้ว่าก่อนการปรับปรุงก็ เชิญซินแสไปดูพิจารณาว่าเอ๊ะตำแหน่งเป็นยังไงทิศทางเป็นยังไง พลังเข้า ในช่วงนี้นะครับ พลังดีเข้าทิศทางไหน จะมีการปรับปรุงแบบไหนให้มีประสิทธิภาพในการรับพลังงานที่ดีขึ้น ก็สามารถทำได้ หรือในช่วงที่เรามีการต่อเติมเรื่องของห้องครัวห้องนอนต่างๆ การเปลี่ยนแปลงพื้นที่ภายในบ้านนี้นะครับในทางฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย มันก็ย่อมมีผลนะในเรื่องของการเคลื่อนตัวของพลังงานต่างๆ บางครั้งการต่อเติมเนี่ยทำให้จุดศูนย์กลางของบ้านเปลี่ยนไป จากเดิมบ้านที่เคยรับพลังงานที่ดีนะครับในจุดศูนย์กลางบ้านแบบเดิม พอจุดศูนย์กลางบ้านขยับไป บางครั้งกลับกลายเป็นได้พลังงานที่ไม่ดีหรือพลังงานเสีย อันนี้นะครับการต่อเติมบ้านเนี่ยจึงมีความสำคัญในทางฮวงจุ้ย ดังนั้นนะครับในช่วงที่มีการปรับปรุงหรือมีการต่อเติมเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ต่างๆ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเชิญซินแส เข้าไปจัดฮวงจุ้ยหรือว่าตรวจเรื่องของพลังต่างๆณปัจจุบันแล้วก็พลังของอนาคตได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ รวมถึงในเรื่องของการที่พื้นที่ต่างๆนั้นนะครับ เคยเป็นบ้านที่สร้างมานานแล้ว เช่นอาจจะเป็นบ้านที่เคยสร้างมาตั้งแต่ยุค 7หรือว่าเป็นบ้านที่สร้างตั้งแต่ยุคต้นของยุค8ใกล้จะหมดเขาเรียกว่าหมดพลังของยุคแล้ว พอเข้ามาในอยู่ยุคในยุคปัจจุบันหรือว่ายุค 9 เราต้องการที่จะเปิดรับพลังงานของยุคปัจจุบันหรือว่ายุคอนาคตเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการปรับปรุงบ้านนะครับเพื่อเป็นไงครับเปิดพื้นที่ เปิดรับพลังงานใหม่ๆสร้างหรือว่ากระตุ้นให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองได้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราจะเห็นได้มากเลยก็คือเรื่องของบริษัทห้างร้าน เมื่อระยะเวลาผ่านไป 3 ปี 5 ปี หลายๆท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเมื่อก่อนเนี่ยกิจการเคยรุ่งเรืองแต่ทำไมบางช่วงเนี่ย มันกลับเขาเรียกว่า เสื่อมถอยอันนี้ก็จะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพลังของยุคในช่วงที่เรามีการก่อสร้าง ก็เรียกได้ว่ามีพลังเสื่อมถอยไปตามยุคตามสมัยนั่นเองก็จำเป็นที่จะต้องทำการฟื้นพลังหรือว่าปรับแต่งฮวงจุ้ยเพื่อกระตุ้น บางครั้งนะครับก็จะเป็นการเขาเรียกปรับแต่งเพียงเล็กน้อยปรับแต่งฟังก์ชันการใช้งานพื้นที่โต๊ะต่างๆปรับแต่งในเรื่องของการตกแต่งภายในเรื่องของสีทาสีใหม่หรือบางครั้งอาจจะมีการกระตุ้นโดยการวางน้ำพุน้ำผุดในตำแหน่งต่างๆหรือปรับปรุงพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับโดยทั้งหมดเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับการเขาเรียกว่าเชิญซินแสเข้าไปเพื่อตรวจเรื่องของฮวงจุ้ยเดิมนะครับแล้วก็ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะ ปรับปรุงอาคารให้มีโอกาสรับพลังงานที่ดีได้ ดังนั้นนะครับทั้ง 3 ช่วงเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่า 3 ช่วงหลักๆ ที่เราสามารถที่จะเชิญซินแสเนี่ยเข้าไปตรวจ เข้าไปปรับปรุงหรือว่าจัดฮวงจุ้ยให้เราได้ นอกจาก 3 ช่วงใหญ่ๆแล้วนะครับ ในช่วงที่เราเรียกว่ามีลักษณะของปัญหาเข้ามารุมเร้าภายในชีวิตของเราแบบต่อเนื่องอย่างเช่นปีนี้รู้สึกเอ๊ะทำไมมีแต่ปัญหารุมเร้าเข้ามาแบบติดๆเลย แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้สักทีหนึ่งอันนี้ก็อาจจะเกิดจากเรื่องของพลังประจำปีที่เราอาจจะไปกระทบ ในตำแหน่งหรือว่าทิศทางที่เป็นพลังร้ายประจำปี ก็สามารถที่จะเชิญซินแสเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำได้นะครับในการปรับแก้ ในเรื่องของพลังร้ายระยะสั้นประจำปีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับ ว่าหลายๆท่านสงสัยว่าเราควรจะเชิญซินแสช่วงไหนดีที่สุดนะครับ ก็มีอยู่3ช่วงใหญ่ๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ตัดสินใจ ในการที่จะเลือกซินแส เชิญซินแสมาจัดฮวงจุ้ยเพื่อทำให้เรานั้นมีความเจริญก้าวหน้านะครับ ในการที่จะอยู่อาศัยนะเรียกว่าอยู่ดีมีเฮงนั่นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ